มาครับพี่น้อง แลงนี้ พามาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มคือเก่าอีกแล้วครับ เมนูนี้กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับ ตำเครื่องคือเก่าแล้วครับ ตะไคร้ พริกสด หอมแดงครับ หรือสิใส่พริกแห้งก็ได้คือเก่าล่ะครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะครับ จากนั้นก็มาเติมน้ำตั้งหม้อ ใส่น้ำน้อยน้อยครับ เพื่อเราสิคั่วเครื่องใส่ไก่ก่อนครับ เพราะว่าไก่มื้อนี้เป็นไก่เหนียวพี่น้อง บ่แม่นไก่บ้าน เนื้ออยากเหนียวจักหน่อยครับ เพราะว่าแถวในเมืองก็สิหาซื้อง่ายเนาะไก่เหนียวครับ ไก่บ้านเราก็จะหาซื้อยากแหน่จักหน่อยครับ ก็เลยต้องกินไก่เหนียวนี่ล่ะครับ ใส่เครื่องลงไปในหม้อแล้วครับ พวกส่วนที่เป็นข่าตะไคร้หั่นแว่นนะครับ ใส่ไปอีกต่างหากครับ ใบมะกรูดลงไปเพื่อความหอม พอน้ำเดือดแล้วเราเอาเนื้อไก่ที่เราสับล้างไว้ลงไปคั่วครับ คั่วให้มันเข้าเครื่องครับ นี่ครับ คั่วจนมันใกล้สิเปื่อยพู้นล่ะพี่น้อง ไก่เพราะว่าเป็นไก่เหนียว อ่า คั่วไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อืม น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มนี่ก็ล้างเอาครับ ถ้าผู้ใด ถ้ามันหลายปีก็มันสิส้มหรือเค็มแรงเราก็ต้มน้ำออกก็แล้วกันครับ แต่มีหน่อไม้ส้มเราเฮ็ดเองครับ อ่า มันก็บ่เค็มปานใดครับพี่น้อง หน่อไม้ส้ม ก็พอดีก็ล้างเอาครับ น้ำสองน้ำนะครับ หลังจากนั้นเติมน้ำให้มันพอท่วมท่วม อ่า หน่อไม้กับไก่เรานี่ล่ะครับ แล้วแต่ผู้มักน้ำหลายน้ำน้อยครับพี่น้อง รอน้ำเดือดขึ้น ใส่ผงปรุงรส ผงลงไปครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้เราใส่น้ำปลาร้าแล้วครับ เพื่อคั่วไก่กับเกลือตอนตำเครื่องเนาะพี่น้อง อ่า ผงนัวลงไปพ่อใหญ่ชูเราครับ คือแกงหน่อไม้ส้มนี่ส่วนมากเพิ่นสิปรุงทีหลังนะครับพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้ส้มบาง บางเทื่อมันมีความเค็มครับ เฮ็ดแต่ละเทื่ออาจสิบ่คือกัน หรือว่าเพิ่นซื้อเพิ่นมาเพิ่นมาจั่งซี้อาจสิเค็มเนาะครับ ชิมเรียบร้อยครับ รสชาติได้ที่แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอให้นั่นจักหน่อยเราสิใส่ผักบัดนี้ ผักเราก็มีผักอีตู่ครับ หรือใบแมงลักกับใบมะกรูดอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความหอมครับพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จสิ้น แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเรามื้อนี้ แซ่บๆนำกันเด้อครับ เมนูบ้านบ้านเรานี่ล่ะครับผม เอ่อ เฮ็ดง่ายง่ายกินง่ายง่ายบ่ต้องพิถีพิถันพี่น้อง กินรสชาติเรานี่ล่ะ มักเค็มมักจั่งใดก็มักจืดมักจางก็ปรุงเอาเองนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง อ่า เตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเรา มาแซ่บๆนำกันครับ